สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีวันหยุดครับ วันหยุด ที่แสนจะเหน็บหนาวครับผม มื้อนี้เดี๋ยวสิ พาพี่น้องลงไปข้างล่างครับ ฝนตกครับผม ไปไสกับบ่ได้ครับพี่น้องว่าสิพาไปเฮ็ดคลิปกับบ่ได้ไปครับผม นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่ง ตกคักจื้นคักหนาวคักป้อม นี่ครับก็สิเป็นอากาศบ้านเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย2 เดือนนะครับพี่น้อง2 เดือนติดๆครับที่บ่ได้พ้อแดดนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ข้างนี้เป็นเขาครับผมแต่ก็เย็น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 ๆแห้งครับ ประเภทซักผ้านี่ก็ หมดแล้วครับพี่น้อง สองมือก็บ่แห้งโอ้ยโคกพากันกินกับนี่แหละครับ <laughs> ตัวเฮ็ดกินเมื่อคืนนี้ ในชีลงไปซักผ้ากับอ้ายเพิ่นข้างล่างของผมก็ลงไปซักไปแต่เช้าแล้วครับตื่นแต่เช้ามื้อเฮ็ดงานนี่หนาวๆเนี่ยก็สิบ่อยากตื่นครับก็สิตื่นสวย7 โมง7 โมงกว่าครับจนนี้แต่กี้ตื่นแต่เช้าวันนี้มันหนาวก็เลยอยาก ตื่นสวยจังหน่อย มาพอวันหยุดเนี่ยก็ตื่นเช้าครับพี่น้องตื่นเช้าก็ลงไปซักผ้าซักหยังไว้ครับย่านบ่แห้งขนาดว่าอบร้อนนี่ก็ยังบ่แห้งครับ เพราะอากาศมันเย็นนะครับ มันชื้น ที่นอนนี่ยังออกซุ่มๆครับผมขนาดอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวจะปลุกลูกพี่เพิ่นลงไปซักผ้านำ ว่าผมอบไว้แล้ว อบร้อนชั่วโมงหนึ่งซัก ครึ่งชั่วโมง ค่าซักก็ประมาณ10 บาทนะครับซักอันนี้ซักผ้าเด้ ถ้าเกิดว่าอบก็10 บาท30 นาทีคือกัน แต่ผมอบไป20 บาทชั่วโมงหนึ่ง นะครับ เพื่อที่จะให้มันแห้ง แต่ก็สิแห้งยากคือเก่าครับผม แห้งยากคือเก่า แต่ก็ใช้น้ำยาบำรุงมาหลายเอานะครับ เมื่อหันตากแบบบ่อบกะ โว้สองมือยังเปียกคือเก่าครับ สองมือยังเปียกคือเก่า ไปลงไปข้างล่างนำกันพี่น้อง มันหยุดที่เสียเหน็บหนาว นี่ซักเดี๋ยวผมก็สิมาตากเบื้องเทิงนะครับบ่ตากข้างล่าง เดี๋ยวพาเบิ่งหอพัก หอพักเนี่ยเพิ่นก็สิย้ายใหม่นะครับกำลังต่อเติมนะครับอยู่หน้าโรงงาน นี่เป็นหอพักแต่ละห้องแต่ละคน ดูนะครับข้างล่างโอ้ตกแห้งเว้ยมื้อนี้ หอพักก็สิบ่ใหม่ปานใดครับเก่าๆแหน่จักหน่อย มึงดูพี่น้อง ไปเฮ็ดงานนี่เฮ็ดงานท่าลมหนาวนี่ผมก็ได้ โอ้ โอ้นี่ครับจืด นี่ครับอันนี้เป็นหม้องซักผ้าเฮานี่ ข้างล่างนี่เป็นตู้ซักครับ
ไปเถอะ
เฮ้ยไม่รู้ว่างใช่มั้ย โอ้ยนี่
วางแล้ว
นี่อันนี้ก็ว่างนี่ นี่เป็นตู้ซักครับ ส่วนข้างเทิงก็สิเป็นตู้อบ10 บาท10 บาท 10 บาท10 บาท โอ้ใส่หลายเที่ยผงไหม <laughs> พี่จะอบไหม ไม่อบวะ ของผม
แล้วเอาออกไว้ก่อน
ฮะ
เอาออกแล้วบอก
เดี๋ยวรออีก17 นาทีพี่ เดี๋ยวถ้าไม่อบกวนไม่แห้งไหม
2 วัน
โอ้ย2 วันมานั้นไม่แห้งเลยเสื้อยังเปียกอยู่เหมือนเดิมเลย10 บาท10 บาท ถือก็เมืองไทยอีกค่าซักผ้า อยู่เมืองไทย30 บาทห้องกับภาษา อันนี้ก็สิเป็นโรงอาหารครับมองเพิ่นเฮ็ดกับข้าวไฟ ข้างๆก็สิเป็นโรงงาน โอ้หนาว ฮะเรียกเราบ่
เดี๋ยวแล้ว
คนละคนเขาจะเอาหีตากนะครับตาก
กาแฟบ่
ฮะเลี้ยงบ่
ไอ้มีสองกล่อง
อ๋อมีอยู่นี่ฮะบ่เอากาแฟป้องเอาไปยัง
ก็10 บาท
เดี๋ยว หยอดกาแฟพี่น้องแก้หนาว
แก้หนาวแก้หนาว
เอา10 บาทพอดีนี่ ตู้หยอดกาแฟก็มีมั้ย โอ้ยร้องตะเพียงมันขึ้นบ่ลาบบ่ กาแฟปองไหม
เออ
นี่
เนี่ยมาหลับมึง
ฮะ
ออกแล้วนะ
อันไหนออก
กาแฟปองแล้ว
มันคือบูอุ่นคืออย่างโรงงานวะ
มันมีเพียงทำบุญ
อยู่โรงงานอุ่นดิ เอากินกาแฟพี่น้องสองปองละมื้อนี้ กาแฟบ้านเขาเจ้า เฮ้ย เย็น นี่นะครับ ตอนนี้อบฮ้อนอยู่ครับผม ก็เพื่อที่ให้มันแห้งนะครับเพราะว่าก็ ชั่วโมงคันก็ว่าอบครึ่งชั่วโมงบ่แห้งปานใดอันนี้ผมฟาดไปเลย ชั่วโมงนึง นี่นะครับมันก็สิตกจังซี่ อ้าวซักผ้าบ่ โอ้ยเย็น จักองศาเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ป่ะ ประมาณ15มั้ง
มื้อใดพากันตั้งโปรแกรมไว้ว่าจะขึ้นเขาก็บ่ได้ขึ้นครับพี่น้องว่าจะไปเฮ็ดคลิปข้างนอกก็บ่ได้ไปเฮ็ดเพราะว่า ฝนตกแล้วก็มันเย็นครับบางทีก็ล่มจังซี่ครับเห็นบ่ข้างหลัง
ได้ก่อเตียงมาแล้ว
มันก็หุ่น เย็นบ่อยากลงข้างล่างอยู่แต่ในเตียงครับ
นี่ก็จะขึ้นเตียงอีกแล้วนะ
ขึ้นแล้วว่าสิลงมามันสิแล้วบ่แล้วอีก 17นาทีพุ่นนะ
บ่ไหวแล้ว โอ้ย เดี๋ยวจะลงมาใหม่
โอ้ แต่ว่าทางอื่นก็บ่ตกคือทางของผมครับเถาหยวนนี่ตกดูคักนะครับเพราะว่าไอ้มันเป็นภาคเหนือบ่เฮาอยู่ ภาคเหนือนี่เนาะ เห็นพี่เบิ่มว่าเป็นภาคเหนือครับพี่น้อง
เออ
เบิ่งสูทลวดผมสูทผม คุณน่ะสูทเบิ่งเอา คุณดิ ไปครับเดี๋ยวขึ้นเครื่องก่อนอีก
โอ้ไปแล้วเอา
17นาทียังสิลงมาใหม่ครับผม นี่นะครับหอพักก็สิเป็นจังซี่แหละพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวก็ย้ายแล้วประมาณตรุษจีน บ่ตรุษจีนก็ ผู้ลางคนก็ว่าย้ายสิ้นเดือนนี้ครับเพราะว่าทางไอ้วันนี้เขาจะย้ายไปอยู่ หน้าโรงงานพอดีครับก็สิมีโอกาสตื่นสวยแหน่หน่อย ย้ายอยู่หน้าโรงงานก็สิสบายแหน่หน่อยครับ เวลากินข้าวก็สิได้ไปกินอ้าวชั้นสองนี่
เนี่ยเอาไป
บ่ เอาไปพุ่นก็ไป อันนี้ชั้นสองพี่น้อง เดี๋ยวย่างอ้อมไปข้างหลัง เวลาตากก็สิตากเทิงครับข้างล่างก็สิมีหม้องตากอยู่แต่ว่ายังบ่ตากครับเพราะว่า อากาศมันเย็นเทิงแบบจั่งใดล่ะ ฝนมันสาดยันบ่แห้งนะครับก็เลยมาตากเทิง อยู่ส่ำนี้ยังหนาวสิไปอยู่เกาหลีได้บ่พี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นห้องน้ำครับบ่ให้เบิ่งครับเดี๋ยวภาพบาดตา <laughs> โอ้ย ลำบากจังเลยครับหน้าฝน หน้าฝนจะลำบากจังเลย โอ้ช่วงละบ่ ช่วงละบ่ ทักทายกันเนี่ยมันหยุดครับพี่น้องเอ้ย เอาครับเดี๋ยวโดบกาแฟกันแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวจะชิมาไทยเบิ่งไหมครับผม